ท้าวจตุโลกบาล คือจอมเทพทั้งสี่ ที่คอยดูแลและปกป้องทิศทั้งสี่ บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และโลกมนุษย์ ดังมีพระนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณ ทำหน้าที่ดูแลสวรรค์ทางด้านทิศเหนือ และปกครองเหล่ายักษ์ ทรงเป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง และทรัพย์สมบัติ มักถือกระบองหรือไม้เท้า มีลักษณะน่าเกรงขาม เป็นเทพที่คอยดูแลสมบัติและความมั่งคั่งในจักรวาล สอง ท้าววิรุฬหก ทำหน้าที่ดูแลสวรรค์ทางด้านทิศใต้ และปกครองเหล่าครุฑและกุมภัณฑ์ ทรงมีรูปร่างเข้มแข็งและดุดัน มีอาวุธที่มีพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย เป็นเทพที่ปกป้องโลก จากยักษ์และอาสูรร้าย สาม ท้าววิรูปักษ์ ทำหน้าที่ดูแลสวรรค์ทางด้านทิศตะวันตก และปกครองเหล่านาค ทรงมีลักษณะคล้ายพญานาค หรือเทพแห่งนาค มักถือคทาเป็นอาวุธวิเศษ เป็นเทพที่ดูแลความอุดมสมบูรณ์ และน้ำ สี่ ท้าวทัตตรส ทำหน้าที่ดูแลสวรรค์ทางด้านทิศตะวันออก และปกครองเหล่าคนธรรพ์ ทรงมีลักษณะที่สง่างาม มักถือพิณหรือเครื่องดนตรี เนื่องจากท่าน เป็นเทพผู้ดูแลคนธรรพ์ หรือเทพแห่งเสียงเพลงและความบันเทิง นอกจากนี้ ตามคติศาสนาพราหมณ์ จะมีเทวดาประจำทิศต่างๆ ซึ่งเป็นทิศใหญ่สี่ทิศ และทิศเฉียงสี่ทิศ รวมแปดทิศแปดองค์ ดังนี้ หนึ่ง พระอินทร์ประจำทางทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก สอง พระอัคนีหรือพระเพลิง ประจำทางทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ สาม พระยม ประจำทางทิศทักษิณ หรือทิศใต้ สี่ พระนิรฤติ ประจำทางทิศหรดี หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ห้า พระวรุณ ประจำทางทิศประจิม หรือทิศตะวันตก หก พระพาย ประจำทางทิศพายัพ หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เจ็ด พระกุเวน ประจำทางทิศอุดร หรือทิศเหนือ แปด พระอีสาน ประจำทางทิศอีสาน หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อไม่พลาด เรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ